กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ คลิปนี้นะครับใครที่มีเหรียญอย่างนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอกับทุกคนทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับของรัชกาลที่เก้า นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ มีเหรียญนี้ไว้ครอบครองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญเก่าที่อ่านักสะสมหลายๆท่านเนี่ยสะสมไว้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า หลายๆท่านก็จะนึกถึงเหรียญนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นเหรียญโปรคิวนิกเกิลนะครับผสมกันนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่มีอายุนะครับมากกว่า หกสิบ ปีเข้าไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นักสะสมหลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับเขามีบล็อกนะครับบล็อกที่เขาเล่นหากันเนี่ยอยู่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ แล้วก็แต่ละบล็อกนะครับ ผมคิดว่า ราคานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม แต่ในคลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงในส่วนของบล็อกหาง่ายนะครับ ก็เป็นบล็อกที่ ดูออกได้ง่ายที่สุดในบรรดาบล็อกที่ ผมเนี่ยได้ศึกษามานะครับสำหรับนะครับ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับบล็อกที่ ผมรับซื้อเนี่ย ให้ทุกคนทุกท่านนะครับพลิกสังเกตนะครับที่ในส่วนของ ด้านหลังนะครับง่ายๆเลยนี่ คุณจะเห็นตรงยอดนะครับที่เป็นชฎาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงกับยอยักษ์นะครับ นั่นคือบล็อกหายากที่เขามีราคาเล่นหากันในตลาดนักสะสมในราคาที่สูงเอาเรื่องเลยนะครับ รับซื้อเริ่มต้นนะครับตั้งแต่หนึ่งแสนนะครับผมขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญที่ท่านได้นำมาจำหน่ายณขณะนั้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกอื่นๆเพิ่มเติมอีก หลายบล็อกด้วยกันนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดถึงในส่วนของ บล็อกพวกนั้นนะครับ พูดถึงบล็อกฉัตรตรงยอนะครับ เอาเป็นว่าผมจะขึ้นภาพไว้ที่ด้านหลังแล้วกัน นะครับ ซึ่งสังเกตได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาบล็อกที่ผมเนี่ยได้มีการ ศึกษาค้นคว้านะครับ ส่วนบล็อกอื่นๆเนี่ยมันก็ต้องใช้หลักการในการดูอีก เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ตราแผ่นดินนะครับบล็อกฉัตรตรงยอนะครับ ถ้าท่านใดที่มีนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ไลน์ ไอ ดี ของท่านนะครับ เพื่อให้ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับทำการติดต่อกลับนั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับ ไลน์ แอดผมตอนนี้คิดว่าน่าจะเต็มแล้วนะครับยังไม่ได้ทำใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าผมทำ ไลน์ แอดเพิ่มใหม่แล้วนะครับ ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับ ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ